มาชมกันในเกมที่สองนะครับ มา Iran Iran นี่ได้รับอนุอนุญาตพิเศษนะฮะธรรมดาไม่ให้นุ่งขายาวลงเล่น แต่ Iran นี่ก็เรื่องของ ศาสนาก็ให้นุ่งขายาวลง ไม่ได้แอมครับงานนี้ <laughs> เสิร์ฟครับนุสลาต้อมคำ เอ้าบอลแรกเสียหายครับ ฟรีบอลมายังห่างชั้นครับไทยตบลงไปโดยอัมพรย่าผา จำหน้าไม่ได้สักคนครับ Iran คลุมหน้าเหมือนกันหมด ไม่รู้จะเอาอะไร <laughs> มีลิเบโร่ตัวเดียวครับ นั่นก็คือพาริมา หัวสาวครับอือหือ ตบทัชทัชบอลนะครับ น้องออนฮะ ออนอุมาสุทธิลักษณ์ แกโพกอย่างนี้หมดปุ๊บหน้าคล้ายกันหมดเลยครับ นุสลาเสิร์ฟ เอาละครับให้มาหัวสาวตบ ยังครับไทยยังรับได้ สวนคืนกลับมาโดยวิลาวันอภิญญาพงศ์ Iran ตบกลับบ้าง หัวสาวออนอุมาตบมาเอาเหนียวครับ วันนี้เหนียวแล้ว ตบมายังรับได้ครับ วิลาวัน ออนอุมาตบยังครับตาม Iran เอ้าล้นทิปอีกทีเรียบร้อยครับโดยอัมพรย่าผา คนนี้ก็คือ ลาชีต ฟาเตมีนะฮะฟาเตมี ตบทะลุยังรองได้นะครับโดยมาริกา ออนอุมาตบทะลุบล็อกครับได้ทัชบอล ห้าศูนย์แล้วครับ อ่ะสี่ศูนย์นะฮะ Iran ขอเวลานอกครับ เราเนี่ยที่หนึ่งในสายนะฮะก็มาเจอที่สุดท้ายของอีกสายหนึ่ง
بغل دفاع بتونیم توپا رو در بیاریم. دریافتایی که اینجوری با ارتفاع زیاد می‌رسه وسط یک سوم دیگه به سرعت نمی‌شه پاس داد. قشنگ اونجا که در مقابل یارای مدت دفاع شکل می‌گیرن. باید یک گارد دریافت سالم بکنیم. ببین حتی که صد درصد سرعتی ما رو دفاع بکنن باید به سرعت پاس بدیم تا دفاعشون بمونه. خب اینم لازمش اینه که دریافت‌های ما بهتر باشه. دریافت‌ها بهتر.
เสิร์ฟต่อครับนุสลาต้อมคำ อ้าว บอลสองไม่ได้เก็บครับ ลิเบโร่ก็คือทางด้านของซาดีพามิฮาริมา ก็เปลี่ยนครับ เอา
Substitution by Iran, number twelve out, number four, Anguti.
มาซู เมตนะฮะ แองกูเตียครับแองกูเตีย แองกูเตียมาซูเมต นุสลาเสิร์ฟบอลแรกเสียอีกแล้วครับ หกศูนย์ครับ ถ้านุสลาไม่เสิร์ฟเสียเองนะฮะก็คงจะได้เสิร์ฟไปเรื่อยๆนะ ของเขาเนี่ยก็ยังเรื่องของสิทธิสตรีเรื่องของศาสนานะครับการแต่งกายก็เลยอนุโลมกัน ติดบล็อกครับยังรองได้ มาหัวสาว Iran ตบเหนียวคืนครับหัวสาวอนุมา ตบ Iran หยอดยังได้ครับนุสลาเซตเองเลย อือหือวิลาวันอภิญญาพงศ์ครับ เจ็ดศูนย์แล้วครับ โอ้โหเซตสวนบอลเร็วออกอีก ก็แปดศูนย์ครับได้เวลานอกทางเทคนิคครับ ก็สู้ดีฮะ Iran